เรียกว่าไทยแลนด์แดนสยามนั้นฮอตในหมู่ศิลปิน K-POP ไม่เลิกค่ะ และล่าสุดไทยเราก็จะได้เป็นสถานที่จัดงานประกาศรางวัล ซึ่งถือว่าเป็น1ใน 4 หรือ Big 4 ของงานประกาศรางวัลประจำปีที่ใหญ่ที่สุดของวงการเพลง K-POP อย่างงาน Golden Disc Awards ครั้งที่ 37 ค่ะ ซึ่งประกาศเตรียมจัดขึ้นที่สนามกีฬาแห่งชาติ ราชมังคลากีฬาสถาน กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยเรา ดีเดย์วันจัดงานนะคะนั่นก็คือวันที่ 7 มกราคมปีหน้าค่ะ ซึ่งอย่างที่ทราบกันว่าเป็นกำหนดจัดคอนเสิร์ต World Tour ของวง Blackpink ในไทยอีกด้วย โดยข่าวการจัดงานประกาศรางวัล Golden Disc Awards นะคะ ซึ่งเทียบได้กับเวทีแกรมมี่ของเกาหลีในไทยของเรา ครั้งนี้ค่ะก็มีการยืนยันผ่านทางโลกโซเชียลของ Applewood ค่ะ ผู้จัดงานอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา สำหรับราชมังคลากีฬาสถานค่ะถือว่าเป็นสถานที่จัดงานเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย โดยรองรับผู้คนได้มากถึง 50,000 คนค่ะ โดยการมาจัดงานที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ในด้านความยิ่งใหญ่สำหรับนักดนตรี โดยก่อนหน้านี้ค่ะที่เคยรองรับคอนเสิร์ตของศิลปินดังอย่างวง BTS Lady Gaga Ed Sheeran รวมถึง Coldplay มาแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ